โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับ คลิปแรกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเล่นเย้าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับ เวลาเที่ยงคืนครับเรดบูลซัลซ์บวร์กจากออสเตรียจะเปิดบ้านเจอกับคลับบรูซจากเบลเยียมนะครับซัลซ์บวร์กรอบที่แล้วเนี่ยชนะบานมาประตูรวม ห้าต่อสอง นะครับ เกมล่าสุดในลีกบุกเสมอรีดมา สองสอง ก็สามแนวรุกนะครับ เนเน่ คาริโมเนซิโว เอ็ดมุนไบดูกองหน้ากาน่านะครับ เจอกับคลับบูสก็ได้มารอรอบนี้เลยนะครับ แต่ว่านัดล่าสุดสุดสัปดาห์บุกแพ้เมเชเลนในลีกมา หนึ่งสอง นะครับ ตัวหลักก็ฮันส์วานาเคนออนเยดิก้า แล้วก็ข้างหน้าคริสตอสทีโซลิสอูโกเวลเซนพวกนี้ครับเจอผลล่าสุดคือยูโรปาลีก สองพันสิบเก้า รอบ สามสิบสอง ทีมนะครับ ตอนนั้นบ้านใครบ้านมัน คลับบูชนะ สองหนึ่ง ซัลซ์บวร์กก็ถล่ม สี่ศูนย์ ก่อนเกม เขามองใกล้เคียงนะครับ คือเกรดบอลสูสีครับ แต่พี่เจตมองว่าคลับบูสเกมรับแย่ครับ น่าวัดใจซัลซ์บวร์กในบ้านเกมนี้ปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับลูโดโกเรตจากบัลแกเรียจะเปิดบ้านเจอกับเฟรนซ์วารอสจากฮังการีนะครับ ก็ลูโดโกเรตรอบที่แล้วชนะริเยกาประตูรวม สามหนึ่ง นะครับ เกมล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านเบียดชนะโดบูซ่ามา สองหนึ่ง ตัวหลักก็มูเนียชูอาสตานิสลาฟอีวานอฟของหน้าเป็นเอลิกเบลเล่หัวหอกไอวอรี่โคสนะครับ ส่วนเฟเรนซ์วารอสรอบที่แล้วชนะโนอาประตูรวม หกสี่ ครับ เกมล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านถล่มคาซินมา สามศูนย์ นะครับ บานาบัสนากี้ตรงกลางมีนาบีเกต้านะครับ อดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะครับกองหน้าตัวเก่งก็บานาบัสวาก้าครับเจอคนล่าสุดคืออุ่นเครื่อง สาม ปีก่อนเฟเรนซ์วารอสถล่ม สามศูนย์ ตามหน้าเสือเขามองลูโดโกเรตอาจจะเหลื่อมนิดๆกับการเล่นในบ้าน แต่พี่เจตบอกเลยครับเกรดบอลไม่ต่างนะครับ ซื้อ สอง มุมวัดใจเฟเรนซ์วารอสจะบุกมาเอาผลเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับเลสพอตนั่นจากโปแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับเซเวนาสเวตดาจากเซอร์เบียนะครับเลสพอตนั่นรอบที่แล้วถล่มบาราบิกประตูรวม แปดหนึ่ง เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดกอนิกมา สองหนึ่ง นะครับฟิลิปจาเกียเลโลเลโอเบงซันกองหน้ามิเกลเอชักกองหน้าตัวเก่งในขณะที่เซอร์เวน่านะครับก็รอบที่แล้วถล่มลินคอน เลดอิมมา หกหนึ่ง นะครับแล้วก็โปรแกรมในลีกไม่มีด้วยครับพักมาเต็มๆตัวหลักก็มีโกอีวานิกแล้วก็สองตัวบราซิลแดนหน้านะครับมิชอนกับบูโน่ดูอาเต้เจอผลล่าสุดคืออุ่นเครื่อง สองพันสิบ ตอนนั้นเนี่ยเลสพอตนั่นชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมเขาอาจจะมองเซเวน่าบุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับแต่ว่าไม่ง่ายครับพี่เจตบอกเลยเลสพอตนั่นเกรดบอลจากโปแลนด์นี้เล่นในบ้านด้วยครับเรียกความมั่นใจมาหลายเกมแล้วด้วยครับซื้อสองมุมวัดแต่เลสพอตนั่นไม่แพ้แน่ครับ ไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับสรุป สาม คู่แชมเปี้ยนลีกนะครับชอบไปที่เรดบูลซัลซ์บวร์กเฟเรนซ์วารอสและเลสพอตนั่นขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย